มาดูนี่ วันนี้ก็มา เทสระบบแอร์ครับ ก็ ล้างก่อนครับ ฝุ่นตันเยอะเลยครับฝุ่น ก็ใช้ล้างอัดฉีดล้างเลยครับ สายไฟก็หนูกัดครับหนูกัดขาด รื้อใหม่ รื้อทำใหม่ครับ แยกชิ้นส่วนออกหมดเลยครับ แกะตู้แอร์มาล้างครับ ลมจะได้ผ่านได้สะดวกสะดวกครับ นี่ครับ ส่วนทางด้านนี้ผมก็ต่อสายไฟใหม่ครับ อ่ารีเลย์ รีเลย์พังนะครับพังสองตัวเลยครับ ฤดูกาลที่แล้วผมต่อตรง ใช้งานไปก่อนครับเพราะว่ามัน มัน ไม่มีไม่ได้ครับมันร้อนครับ ร้อนมากนะครับถ้าไม่มีแอร์ครับ ใครไม่เชื่อลองมาดูก็ได้ครับ เปิดหน้าต่างเปิดประตูยังไม่เย็นเลยครับอ๋อ ก็ นี่ครับเก็บซ่อนนะครับถังลมนะครับ สองถังนะครับใส่ตรงนี้เลยครับ พอดีเลยครับไม่ติดไม่ติดอะไรเลยครับ หัวเติมก็ เติมได้ทั้งสองครับ บนล่างครับ เปลี่ยนเอ่ออันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสกรูไปแล้วครับ สกรูแนวตั้งครับ ก็เหลือสกรูสองเออ ยังไม่มีงบประมาณเลยครับ อืมแกสีดแมงทั้งพี่ กระเปียกคนถ่ายรูปถ่ายคลิปเลยเนาะ อันนี้ก็ลองนิ้วหนวดกุ้งใหม่ครับเนี่ยครับ ลองหนวดกุ้งใหม่ หนวดกุ้งสิบสองนิ้วนะครับนี่ เมื่อวานก็ไปเกี่ยวมาไล่หนึ่งครับ เออ เดี๋ยวคันนี้ เอาไงดีกับงาดิ คิดไม่ออกเลย เดี๋ยวต้องตัดแหละ แบบนี้ยาวเกินไปครับสั่น เนี่ย ต้องตัดแหละ มันสั่นทั้งคันเลย ช่วงล่างสีชมพูครับ ครับ อัปเดต ทำตู้แอร์ มีแอร์ก็ต้อง ถ้าแอร์ติดเองก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าจะทำ ต้องรู้จักล้างรู้จักระบบมันครับ ก็ล้างก่อนลงเกลียวครับ เพื่อความเย็นนะครับ เพราะว่า ช่องรังผึ้งมันตันหมดอย่างนี้นะครับ มันตันหมดแล้วลมมันก็ผ่านผ่านได้น้อยนะครับ มันก็นำพาความเย็นออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับ นี่ก็นั่งแคะครับ แคะไปเลยครับ เออแกสีถือที่เนาะ
โหมันปีเดียว
เงินมาเยอะ นี่ครับ เวลา ใช้ ไอ้ น้ำแรงดันสูงล้างก็อย่างจะประมาณนี้ครับ ต้องระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวครีบมันล้มครับ มันก็จะตันอีกครับ อากาศจะผ่านไม่ได้ได้ไม่ดีครับ อืม ก็เลือกมาทั้งหมด เท่า เท่าที่เคยทำมาก็ ตรงนี้นะครับ เขา ติด ติดอ่า คอยร้อนไว้ข้างข้างข้างตู้นะครับ ตู้แอร์ครับ อากาศเอ่อมันจะเย็นกว่านะครับ มันจะเย็นกว่า แล้ว มันก็จะตัดเดียวด้วยครับ ไม่ตันนะครับ ถ้าเอาไว้ข้างนี้ครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ ผมยอมใส่ไว้ตรงนี้ครับ ผมไม่ชอบว่ามันไม่สวยครับ ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่จะติดแอร์ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ หรือ แอร์ให้ดูแล้วครับ